ที่หนึ่งในใจของฉัน คือเธอคนเดียวเท่านี
ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะจ๊ะ
้
แม่คะถอนได้ไหมคะน้องฝนจะถอนตังค์ใช่หรือไม่
อยากให้เธอรู้ไว้คน ดี
ใช่ค่ะถอนตรงไหนลูกนี่เส้นแบบนี้
ไม่มี ใครแทนที่เธอ จะขอสัญญาด้วยหัวใจ
ร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่หมื่นสี่ค่ะนะคะ เราจะไปรวมที่เบอร์
จะรักแค่เธอ
เบอร์นี้
คนเดียวคนนี้
รวมกัน
จะดูแลรักเธอให้ดีไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ
รวม แล้วเบอร์เบอร์ฝนอยู่ไหน เบอร์ที่เนี่ยศูนย์เก้าสี่นี่อยู่ไหน
นี่นี่นี่
โอเครหัสมาละรหัสคือรหัสคืออย่างวะรหัสอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหกเจ็ด
หก หกห้าสี่สอง
ร้อยตรงไหม
ห้าหกห้า
ห้าหกห้า yes นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวรอดูนะ จะมีใบเสร็จป้าฝนถอนเงินครั้งแรกในชีวิตจะดอกดิษพันกว่านะคะ เงินเข้าแล้วฝนเอ้ย มันจะหักภาษีไปนิดนึงไอ้ไอ้มันจะหักภาษีนิดนึง
เนี่ยถ่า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 ย
อ่าถ่ายไว้แล้วนี่งานนี่นะหักภาษีให้รัฐบาลถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ค่ะ
ชื่อก็น้องฝนเนาะอะไรธัญญาไตยาพรแซ่เฉิงนะคะ โอเค บ๊ายบาย
กรุณารับเงิน
ฮัลโหล
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ
รอรับตังค์นะคะ น้องฝน
โอ้ได้มาแล้วค่ะทุกคน
กรุณารับเงิน
ไปได้จากที่ไหนบ้างส่วนหนึ่ง
นะคะ
ส่วนหนึ่งของดอกฤทธิ์ค่ะ เพิ่งได้ค่ะทำได้แค่สอง
ถอนครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ เพิ่งทำได้สองอาทิตย์ค่ะ
ตอนแรกเพิ่งได้สองอาทิตย์ได้ตังค์แล้วเหรอดีใจด้วยนะรู้สึกตื่นเต้นไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะขอบ ก็ถือว่าโชคดีค่ะ เพราะว่าเขาก่อนเคยโดนในรายการที่
อีกที่หนึ่ง
อ่า ใช่อีกที่หนึ่ง
ที่ไม่เอ่ยนาม
ที่ไม่เอ่ยนามนะคะ เดี๋ยวกลัวเขาเสียหาย
ที่ไม่ใช่ที่นี่นะ
ที่ไม่ใช่ที่ดอกดิษค่ะ
อ่ะ
คือโดนแบบนี้แหละ เป็นแต้มคะแนนแต่สุดท้ายเสียเสียตังค์ฟรีๆได้ค่ะเชื่อแล้วค่ะได้ค่ะ
แล้วตอนนี้เชื่อหรือยังว่าดอกนี้ได้ ของจริงไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณดอกดิษขอบคุณบอสค่ะ
โชคดีนะคะอยากเรียนรู้ทักหาน้องฝนเด้อ
ขอบคุณพี่ชะพี่แอนนี่นะคะ ที่ดำเนินการค่ะ
จ้ายินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ